สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นะคะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วล่ะ ราศีกุมเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันเลยนะคะ ในทุกๆประเด็นทั้งความรักคู่ที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะคะ สามารถคลิกที่ปุ่มคำว่าขอบคุณเพื่อ Support Channel เราได้ตามอัธยาศัย Facebook Instagram ไลน์ แอด ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักกันก่อนโดยรวมของเดือนมกราคมนี้แล้วก็เราจะเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นนะ ขอทราบพลังงานความรักราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม เอาล่ะ ว้าว Divine Direction Energy นี้ออกมาบอกว่าต่อให้คุณมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ แต่ว่าคุณก็จะได้รับแล้วล่ะในเดือนนี้นะคะ ดูซิโอ้ Energy สวยมากๆเลย Starting over เอาล่ะ เดือนนี้เดือนมกราคมต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย แต่บอกเลยว่าจะมีเหตุหรือมีเรื่องราวบางอย่างหรือใครบางคนเข้ามาในชีวิตทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ย่ำอยู่กับที่มานานเนี่ยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตเนี่ยเรื่องความรักมันอาจจะเรียกได้ว่าไม่ค่อย work ตามที่ใจเราต้องการเท่าไหร่นะ Divine นะคะ Direction ออกมาบอกเลยว่าคนนี้จะถูกจับเปลี่ยนถึงแม้ว่าจะไม่อยากเปลี่ยนก็เหอะเดี๋ยวจะมีเหตุนะคะก็มีเหตุให้อาจจะต้องมีใครบางคนที่ไม่จริงใจไม่เหมาะสมกับคุณหรือว่าเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ชัดเจนเนี่ยถูกตัดทิ้งไปด้วยแต่ว่า energy ความเสียใจเนี่ยมองดูว่าไม่มีเพราะว่าเตรียมแฮปปี้กับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะก้าวเข้ามาคุณจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวอีกแล้วล่ะจะมีคนเข้ามาร่วมทางชีวิตร่วมทางความฝันทำให้ ชีวิตของคุณนับจากนี้มันก็เหมือนกับว่าอบอุ่นและรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในช่วงของเดือนมกราคมนะอย่าดูถูกว่าแค่เดือนเดียวอะไรมันจะมาได้ขนาดนั้นชีวิตคนเราเปลี่ยนในทุกๆเสี้ยววินาทีอยู่แล้วค่ะความคิดการเคลื่อนตัวการโยกย้ายต่างๆเหล่านี้ก็มีผลนะคะแล้วก็จะมีผลสำหรับในเดือนถัดๆไปสำหรับอนาคตของคุณในวันข้างหน้าด้วยแหละนะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็ค พลังงานความรักเดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะแล้วก็โสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ก็ไล่เรียงกันไปนะคะ ขอทราบพลังงานความรักสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ ราศีกุมค่ะ เอาล่ะ Energy หลักขึ้นมาเป็น The Devil เลยอ่ะ Six of Wands Nine of Swords โอ้โห Energy ดาบที่ฝั่งเขาเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะเนี่ย อืม Energy The Star จะไม่ให้เยอะได้ไงเนาะ ผู้อ่านมองดูว่าคู่ที่เป็นประเด็น มันเหมือนแค่เช็ค Energy เพราะคุณและเขานะคะ อาจจะเรียกได้ว่า no contact หรือว่าไม่ได้ติดต่อกันปีกว่าๆเป็นปีแล้วมั้งนะสำหรับบางท่าน และบางท่านอาจจะเป็นแผลสดนะ คุณอาจจะยังรู้สึกหงุดหงิดใจก็ได้ เพราะ energy ของ The Devil มันขึ้นที่ฝั่งคุณนะ รู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการกระทำที่เขาทำกับคุณอ่ะ มันคือสิ่งที่ไม่แฟร์หรือว่ารับไม่ได้ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ มันมี energy toxic หรือความรู้สึก toxic ที่ฝั่งคุณ นั่นหมายความว่าเขาน่าจะทำอะไรให้คุณรู้สึกแย่นะคะ รู้สึกเหมือนตกเป็นฝ่ายแพ้ ตกเป็นตัวสำรอง หรือว่าตัวเลือกอะไรประมาณนี้ ไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นะคะ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้นะ คุณทำเขา เขาทำคุณ แต่ energy toxic มันมีนะคะ ทีนี้ energy ของ Nine of Cups คุณอยู่ในฐานที่มั่น แล้วก็พยายามที่จะดูแล take care ความรู้สึกตัวคุณเองให้ดีที่สุดนะคะ คุณต้องการสิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าถ้าคนนี้เขาไม่โอเคกับคุณ คุณก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตามเขาแล้วนะคะ หลังจากที่คุณได้ทำเต็มที่ ทีนี้ทูวอสมบอกว่ามันประตูบานใหม่มันเปิดออกแล้ว แล้วก็คุณอาจจะมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเดือนกุมภาพันธ์ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่อาจจะมาจากทางโซเชียลมีเดีย เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ทีนี้เนี่ยผู้อ่านมองดูว่าตัวเขาหรือเธอคนนี้น่าที่จะรู้ด้วยแหละว่าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง คุณ move on คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วด้วย แล้วทุกครั้งที่เขาตัดสินใจอยากที่จะสื่อสารมาเขาเองก็กลัวว่าคุณจะหงุดหงิดหรือว่าคุณจะไม่ชอบข้อความของเขาหรืออาจจะไม่ตอบกลับอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลย energy ของความเครียดความกังวลในความสัมพันธ์นี่มันมีอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายทำเขาอย่าเพิ่งทำอะไรเลย แล้วก็อย่าทำอะไรประชด อย่ามีคนใหม่โชว์ อย่ามีคนใหม่โพสต์ประชดเด็ดขาดเลยนะ เพราะมันจะทำให้เขายิ่งกลัว แล้วก็ไม่กล้าที่จะกลับมา energy ความกลัวในความสัมพันธ์เต็มไปหมด มีสองเคสอาจจะกลัวคุณหรือว่า หรือว่านะคะคุณกลัวเขานะกลัวว่าเขาจะไม่ซื่อสัตย์เหมือนเดิมอีกเนี่ยมันจะมี energy ของความกลัวเกิดขึ้น ตอนนี้เขาเริ่มคิดหนักนะในการที่ว่าจะติดต่อสื่อสารกลับมาไหม ปล่อยให้เขาได้ต่อสู้กับความรู้สึกตัวเขาเองไปก่อนนะยังไม่ต้องไปทำอะไรนะตัวคุณเองก็ทำหน้าที่ของคุณไปนะคะมองดูแล้วก็คงยังคงจะยังอีกยาวกว่าที่จะมีการสื่อสารหรือว่าติดต่อมาเนี่ยห้วงเวลานี้นะคะ Energy ของ The Star มันคือการ Clear Energy และเริ่มต้นใหม่ตัวคุณน่ะมีเกณฑ์การจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็ถ้าคุณน่ะเป็นคนที่ทำดีเขามาโดยตลอดนะคุณก็จะไปถูกตาต้องใจกับ New Energy ที่เขาเห็นความดีงามของคุณแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดคุณจะต้อง Clear Energy ปรับปรุงตัวใหม่นะคะแล้วก็ความดีงามในตัวของคุณนะก็จะเฉิดฉายฉายแววอีกครั้งหนึ่งนะคลุมเครือมากเลยคู่ที่เป็นประเด็นผู้อ่านยังมองไม่เห็นการติดต่อสื่อสารกลับมามันอาจจะเป็นสัญญาณที่ว่าถึงเวลาที่คุณจะต้อง move on หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะคะเพราะยังไม่มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาแม้ว่าเขาจะคิดอยู่แต่ว่าโอ้ความเครียดความกลัวความกังวลในความสัมพันธ์ยังมีอยู่เยอะต้องให้เวลาเขานะเอาเป็นว่าต้องให้เวลาแล้วตัวคุณก็ใช้เวลากับตัวคุณเองนะคะเยอะๆในช่วงเดือนมกราคมก็คือ work on yourself นั่นเองนะจ๊ะเอาละมาถึง คนโสดบ้างคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันเลยคนโสดคะ คนโสดเดือนมกราคมเนี่ย หัวใจจะฟรุ้งฟริ้งกันแล้วหรือยังนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอทราบพลังงานความรักคนโสดนะคะ ราศีกุม มกราคมสองพันยี่สิบสาม คนโสด energy หลักของตัวคุณเป็น Eight of Pentacles คุณจะได้รับโอกาสอีกครั้ง จะมีชาวธาตุดินเข้ามาเป็น New Love Energy หลังจากที่คุณรอคอยมามานานนะคะคุณอาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์กับชาวราศีพิจิก เอาล่ะ เปิดให้หมดก่อน เปิดให้หมดก่อน ใช่ คนโสดเหมือนเพิ่งยุติความสัมพันธ์มาเองนะ เหมือนเพิ่งบล็อก หรือว่าอาจจะบล็อก หรืออาจจะโสดมาได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ บวกลบ อืม คนโสดใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วล่ะนะ แล้วก็ในเรื่องความรัก ผู้อ่านมองดูว่าคุณยังมีความศรัทธาอยู่ค่ะ แต่คุณไม่รีบ เพราะ Eight of Pentacles ขึ้นที่ฝั่งคุณนะคะ Energy ของคนที่คุณจะได้เจอนะคะ Energy Death คุณน่าที่จะจบหรือว่ายุติความสัมพันธ์มาอย่างที่ผู้อ่านบอกค่อนข้างที่จะนานแล้วล่ะ ดังนั้น Energy ของคนที่เข้ามาใหม่นะคะผู้อ่านมองดูว่าพ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกไปแล้วนะกับเรื่องราวเดิมๆ Energy ที่เข้ามาเป็น New Energy เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ Eight of Wands มาแล้วค่ะมาแล้วนะอาจจะมาในช่วงเดือนกุมภาบวกลบนะคะ อีกหนึ่งเดือนขึ้นไปนะ Energy มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอกับรักครั้งใหม่นะคะ หลังจากที่คุณ move on แล้วก็เริ่มต้นนะแล้วก็เปิดใจก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟแล้วมีเกณฑ์ว่าจะใช้เวลาคุยกันส่วนใหญ่ผ่านทางโซเชียลนะคะ ต่อให้คุณเจอกันทางการเดินทางหรือเพื่อนแนะนำให้แต่ว่าเวลาส่วนใหญ่ที่คุยกันสานสัมพันธ์จะอยู่ในโซเชียลคนคนนี้เขาชอบคุณและคุณก็ชอบเขาใจตรงกันทีเดียวนะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เป็น new energy แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยได้ ทุกอย่างทุกสิ่งเกิดจากการที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง เพราะคุณมีเกณฑ์การ transform เยอะมากนะอาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์กับชาวราศีพิจิกนั่นแหละ หรือชาวราศีพิจิกอาจจะให้โชคลาภทางด้านความรักครั้งใหม่นะคะ Eight of Swords การเริ่มต้นใหม่แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ฝั่งคู่ของคุณ คุณจะได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้แบบ ไม่คาดคิดนะ คือต่อให้คุณอะ energy มันปิดจบที่คำว่า Four of Swords ต่อให้คุณมีความรู้สึกว่าขอเวลาหน่อย ไม่ต้องรีบก็ได้ แต่จักรวาลหรือว่า Universe สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามาบอกว่าให้เลยดีกว่า ให้เลยดีกว่า นานไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเขตซะก่อน เดี๋ยวจะ expire ให้เลยให้เลย แล้วไปตัดสินเอาเองว่าจะเลือกไหมนะคะเรียกได้ว่า Energy Eight ขึ้นถึง สาม ใบเนี่ย Eight of Pentacles Eight of Wands แล้วก็ Eight of Swords นะคะ ไม่ธรรมดาทีเดียวได้เจอรักครั้งใหม่ และคนคนนี้เป็น Life Partner นะคะ นับจากนี้หนึ่งเดือนขึ้นไปบวกลบค่ะ ผ่านทางโซเชียล ถ้าบอกว่าผ่านทางโซเชียลอย่าลืมไปเช็คเรื่องสแกมเมอร์ด้วย ขอร้องนะ ขอร้องเลยนะคะ อย่าตกเป็นเหยื่อ เอาล่ะ ทีนี้มาถึง คนคุยสถานะไม่ชัดเจนบ้างนะ เป็นยังไงกันบ้าง คนคุยไม่ชัดเจนนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เนาะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะคุยคุยกันมานานแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ว่ามันยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆนะคะ ถ้ายังไม่ได้มีสถานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เป็นยังไง Energy ขึ้นมาเป็น Justice เลยนะ คนคนนี้น่าที่จะเป็นคุณน่าที่จะติดกับเขานานเกินไปไหมอะนะคะ Energy ของคามาขึ้นนะ The High Priestess คุณติดกับเขามากเลยอะ เหมือนคุณพยายาม move แต่ move จากเขาหรือเธอคนนี้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาจริงๆคุณก็รู้ทั้งรู้อยู่ว่าเขาน่าจะมีตัวเลือกนะ เขาน่าจะมีคนคุย และในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันก็มามาหายหายการสื่อสารมันก็ไม่ได้ดีเลยอะนะ มันไม่ได้โอเคเลย แต่เพียงแต่ว่าคุณยังยึดติดกับเขา หรือว่ายึดติดกับคำพูดของเขา หรือยึดติดกับระยะเวลาที่คุณทั้งคู่คุยกันค่อนข้างจะนานแล้วพอสมควรนะคะ เอจี้ก็เลยออกมาบอกว่าบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอาจจะส่งบางอย่างให้คุณได้ตัดสินใจเปลี่ยนทันทีทันใดเลยก็เป็นไปได้ Justice ขึ้นที่ฝั่งคุณคามาครั้งนี้นะคะ มันจะจบหรือไม่ มันอยู่ที่ตัวคุณนะว่าคุณจะตัดสินใจเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่หรือจะไปต่อ ถ้าไปต่อนะคุณก็ต้องสู้เยอะ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ Seven of Wands นะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ว่ามีเกณฑ์ว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือ The Fool มาถึงแล้วล่ะนะ อาจจะมีเหตุให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งใครบางคนเข้ามาแทนที่คนนี้ หรือคุณนะอาจจะตัดสินใจยุติการสื่อสารแล้วก็ออกไปข้างนอกไปเที่ยวไปพบปะเจอเจอคือ energy ความเครียดมันเริ่มมาที่คุณละนะคะ แล้วคนคนนี้ทำให้คุณนะติดนานมากจนคุณไม่สามารถได้เปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะได้เจอเนื้อคู่หรือว่าคู่แท้ของคุณจริงๆเลย ถามว่าคนนี้เป็นคู่แท้ไหมนะคะ Energy Justice คู่กับ High Priestess ไม่ใช่นะคะ เป็นคู่คามาแล้วคุณจะค่อนข้างหงุดหงิดมากเลยนะ ความสัมพันธ์แบบหลบซ่อนมันค่อนข้างเยอะ เขามีตัวเลือกนะคะ แล้วเขาก็เอาคุณไว้ไหนในชีวิตก็ไม่รู้นะ ไม่เปิดเผยแล้วก็ไม่มีเกณฑ์การเดินทางมาหารอคอยการเดินทางนะคะ แต่ว่าเหมือนไม่มีเกณฑ์การเดินทางมาหาหรือถ้ามีเนี่ยนะคะ อืม The Fool มันคู่กับ The Sun ถ้ามีเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการที่เขาอะโสดแล้วหรือว่าตัดสินหรือว่าไม่ work กับคนที่เขาคุยอยู่ด้วย ถึงจะมีเกณฑ์การเดินทางมาเจอเจอกันนะ ต้องบอกว่าแบบนั้นทีนี้ Energy Three of Swords แต่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ คุณจะรอเหนื่อยนะ เพราะเขามีตัวเลือกพอสมควรนะคะ แล้วก็เขามองหาอะไรใหม่ๆในชีวิตจริงๆอะ่ะ ซึ่งคงจะน่าจะยังไม่หยุดอยู่ที่คุณง่ายๆ Energy Ten of Swords เร็วๆนี้น่าที่จะจบนะ จบความไม่ชัดเจน จบหรือไม่ต้องถามตัวคุณแล้วนะ พอได้หรือยังอะ่ะ เหนื่อยหรือยังอะ่ะนะคะ แล้วก็ปิดประตูตายกับ soulmate มานานแล้วอะถึงเวลาที่จะเป็น The Fool ยังออกไปพบปะเจอเจอสิ่งใหม่ๆได้ยังนะ เปิดประตูบานใหม่ได้ยัง เพื่อที่คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ เอาตามนี้เลยตรงๆตามการ์ดนี่แหละ ไม่รู้จะยังไงดีแล้ว <laughs> เอามาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นจ้านะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันหน่อยนะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ปิดท้ายเลย ขอทราบพลังงานความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อืม energy หลักขึ้นมาเป็น Ten of Swords เหมือนว่าแผนการบางอย่างน่าที่จะหาข้อตกลงกันได้นะคะในเดือนมกราคมนี้แหละนะ Queen of Cups อืม เหมือนคู่คุณน่าที่จะตามใจคุณอะนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเรื่องอะไร Page of Pentacles มีเรื่องเงินแล้วก็ Page of Swords โอเคค่ะ เรื่องบางอย่างที่คุณเคยคุยกับคู่ของคุณไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเหมือนเขายังไม่พร้อมหรือว่าให้คุณไม่ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของอนาคต ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าเรื่องอนาคตเรื่องการแต่งงานน่ะยังมาไม่ถึงเขายังให้คุณไม่ได้ แต่เรื่องเงินเรื่องทองเขาอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นที่พึงพอใจ คุณอาจจะต้องเรียกได้ว่าคนรักกันต้องหาทางช่วยกันนะคะ ช่วยช่วยเหลือกัน เดือนนี้เนี่ย อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าคุณทั้งคู่รอได้เจอเจอกัน ถ้าอยู่แดนไกลก็อาจจะได้เจอกันน้อยหน่อยนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์การเจอกันช้าเลื่อนการเดินทางออกไปในลักษณะของผู้ที่เป็น long distance นะคะ บางอย่างที่คาดหวังไว้ ขอให้เก็บเอาไว้รออีกประมาณสัก สี่เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะ ค่อยว่ากันใหม่ เรื่องที่คุณอยากที่ให้คู่ของคุณ support นะคุณผู้ชายนะ ถ้าคุณคิดวางแผนเรื่องการแต่งงานกับคุณผู้หญิงของคุณอยู่เนี่ยก็หันมองดูว่าคุณผู้หญิงคุณยังไม่พร้อมเลย เขาน่าจะมีภาระครอบครัวมีหลาย ๆ อย่างนะ แต่ว่าเขาก็พยายามดูแล take care คุณเต็มที่อยู่ ดังนั้นถ้ารอได้ก็รอความพร้อมไปอีกหน่อยนะคะ แล้วก็เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุยกันน้อยนิดหนึ่งนะเพราะในที่ผู้อ่านมองเห็นว่าตัวคุณก็ยุ่งอ่ะ เขาเองก็ยุ่งอาจจะมีเวลาคุยกันน้อย ดังนั้นนะคะ พอเวลาที่มีโอกาสได้คุยกันขอให้เติมความเข้าอกเข้าใจให้เยอะๆนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ความรักครั้งนี้มันไปต่อได้นะคะ มันยังดีอยู่ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณ อยากจะเอาจากใจอ่ะ สิ่งที่คุณอยากจะได้ยินจากปากเขาหรือว่าอยากให้เขารับปากเนี่ย น่าที่จะยังไม่ได้ ชัดเจนมากมายในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าในเรื่องความช่วยเหลือที่ผู้อ่านบอกอะเรื่อง offer เรื่องเงินเรื่องนู่นนี่นะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายของคุณก็อาจจะเรียกได้ว่าเขาติดขัดหน่อยแต่เขาไม่กล้าบอกบอกคุณนะคะ ก็ให้อภัยให้โอกาสกันหน่อย แล้วก็ส่วนคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้หญิงคุณอาจจะยุ่ง ไม่มีเวลาออกมาเจอออกมาทานข้าวเยอะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะ เขาก็ยังรักคุณอยู่เสมอแหละ แล้วก็เขาอาจจะมีเรื่องวุ่นวายในครอบครัว ขอให้คุณคอยดูแล take care ความรู้สึกเขาหน่อยเท่านั้นเอง เดือนนี้ก็ความสวีทหวานอาจจะเรียกว่าน้อยสักนิดนึง แต่ความรักอะยังดีอยู่ ยังคงที่นะ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังไม่เห็นแผนอนาคตยังไม่เห็นแผนการแต่งงานนะคะเอาเป็นว่าก็ขอให้มีความสุขนะอย่างน้อยที่สุดคุณก็มีคนรักอยู่เคียงข้างก็ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ตรงนี้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ